เข้าสุดไม่ได้เยสเยสเขามีท่าวาร์ปว่ะเขามีท่าวาร์ปว่ะ สวยแล้ว มันเรียกพวกว่ะ เดินหลบคมคม พบไปหนึ่งที เอาไปอีกหนึ่งทีคลิกวาร์ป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 หาพ่อเธอหรือตรงนี้ ทุบหนึ่งที อีกหนึ่งที ตีอีกหนึ่งทีหัวแตก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเกมนี้ผมจะมาเล่น wukong หรือว่าเจ้าลิงกังนั่นเองนะครับแต่ผมจะเล่นในตำแหน่งของ offlane นะครับในเกมนี้ดูเป็นไง เปิดตัวโคตรเท่โคตรอลังการงานสร้าง skin นี้เนี่ยมันคือเทพพระเจ้าสายฟ้าแห่งคิ ไอ skin เนี่ยติดคิบ่อยที่สุดและในบรรดาของ skin wukong ทั้งหมด นะครับผมยกให้เลย skin นี้ต่อให้คุณไม่มีดวงทุบยังไงคีก็ออก พูดไปเดี๋ยวทุกคนหาว่าผมโกหกเอาว่าไปดูในเกมว่าจะจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เกมนี้เราชนกับอาเลนนะครับแน่นอนลิงกับอาเลนตัวมันเนี่ย ชนะเราอยู่แล้วนะเพราะ DPS มันดีกว่านะครับเพราะว่าลิงต้นเกมเนี่ยคีมันไม่ค่อยจะออก นะครับ ต่อให้จะมีดวงหรือไม่มีดวงไม่เกี่ยวนะครับ มันอยู่ที่ skin ถ้าคุณเล่น skin นี้ไงคีก็ออกเห็นนะตีธรรมดาคีออกรัวๆรอรัดอย่าเพิ่งเข้าสุด โอ้โหได้ปะวะโอ้ไม่ได้ สวยแล้วผมโดนมันตีฟรี โอ้ยากจริงนะครับผมอาเลนต้นเกม late game อาจจะแพ้มันด้วยถ้ามันมี ulti อ่ะ วับล่อหน่อยวับล่อหน่อย ทุบแล้วออกทุบแล้วออก เข้าสุดไม่ได้เยสเยสเขามีท่าวาร์ปว่ะเขามีท่าวาร์ปว่ะ โทษทีว่ะเพื่อนพอดีท่าวาร์ปเราเท่กว่า นายจะสู้เหรอจะสู้เหรอจะสู้เหรอเฮ้ยมันเรียกพวกว่ะเฮ้ยโอ้โหนายไม่ใจเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหเรียกพวกมาทำไมอ่ะ โอ้ไม่ตายถ้ามันติดคีนะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มันน่าจะ flick ไปด้วยนะครับไม่เป็นไรถือว่าแลก flick กันไป นะครับ โอ้โห เขาจะงัดเชิงไงตะกี้เนี้ย มันไม่ใช่การ toxic นะผมแค่ วาร์ปล่อนะครับวาร์ปล่อ เป็นการยั่วโมโหฝั่งตรงข้ามนะครับให้เขาเข้ามาในป้อมนะครับถ้าสู้ในระยะนอกป้อมเนี่ยยังไงสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเลยเลือกจะดึงเข้ามาในป้อมก่อนนะให้ป้อมยิงช่วยเฮ้ย สวยแล้ว มันเรียกพวกว่ะ เดินหลบคมคม พบไปหนึ่งที เอาไปอีกหนึ่งทีขี้แตก 1,200 คมคม เป็นไงเพื่อนถ้าวับเราสวยหรือเปล่า เอ้ย ธรรมดาครับ ฟิลมึงรีบขึ้นไปดิ นาคอสอยู่ข้างบนแล้วนะ มึงจะมาแช่ offlane เพื่ออะไรวะ ฮัลโหลซิลมึงถอยไปเลยตีป้อมไม่แตก อะไรของมันวะ ผมไปแทนแล้วกัน มันงงอะไรของมันวะ กูมาแล้วเพื่อน แม่งตีนกเฉยเลยอะ แทนที่มันจะเล่น <laughs> หรือมันจะรีบวิ่งขึ้นมาข้างบน ปากกู ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ100ไลค์ ใครยังไม่กดฝากกดให้ด้วยนะครับ คือซิล มึงป่าไว้เพื่อนมึงไม่ใช่ offlane ไอสัตว์มึงรีบไปดิ มันอยู่ตรงนี้เปล่าวะ อ้าว warp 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 หาพ่อเธอหรือตรงนี้ มา warp กันเถอะมา warp กันเถอะ <laughs> โคตรปั่นเลยเอ้ยอเลนมันเริ่มหัวร้อนแล้วอเลนมันเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มเข้าทางผมแล้วนะครับอันนี้เป็นการ แบบว่ายั่วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโมโหแล้วให้เขาหัวร้อนนะครับมันเลยเข้าทางเราแล้วไง เลือดเขาเหลือนิดเดียวนะครับเมื่อกี้ถ้าเลือดเขาเหลือประมาณครึ่งหลอดผมอาจจะเอาเขาไม่ลงถ้ามันไม่ติดคีนะครับแต่ skin นี้เนี่ยคีมันออกบ่อยจริง เนี่ยไม่เชื่อลองดู อุ้ย เพื่อนโดนแล้ววะ แต่น่าจะตาย มุดดงตีน อุ้ยโหโดน slow อะไรวะโหเทลมี buff แดง เดินแทบไม่ออก โหถ้าเจอ comp นี้เราเข้าพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วไม่ได้ carry หรือว่าไม่ได้ mage เนี่ยโดนโตโร่งัด stun โดนแรดไถสวนสวยแน่นอนนะครับ ต้องหาจังหวะเข้าดีๆ เวลาเล่นลิงเนี่ยถ้าผมจะ combo ผมจะ2ไปก่อนนะครับ2แล้ว1มันจะได้ตีไวๆเวลามันทุบเนี่ยมันจะไวนะครับ กระโดดปุ๊บแล้ว skill 1ตามนะครับ เฮ้ย นาคอสเวทบูวะ โอ้โห damage เรามันยังไม่พอไง มันยังเบาอยู่นะครับตอนนี้ ขอได้ดาบคีก่อนเลย ลิง offlane เนี่ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะว่ามันเกิดยากนะครับส่วนใหญ่ถ้าเล่นเนี่ยจะเอาไปป่า นะครับมันต้องเล่นใจเย็นๆน่ะลิง offlane นะครับมันแพ้หลายตัวเวลายืนชนเลนนะครับ ถ้าใจไม่เย็นพอเนี่ย ต้นเกมเข้าไป fight มั่วซั่วโดนฆ่ารัวๆนะครับอุ้ย โห ไอ้วัวไม่เป็นอะไรกับผมวะ เข้าไม่ถึงว่ะ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ทุบสองคมคม โต้มหัวแตก แลนหัวแตก แล้วผมไม่ชอบอย่างหนึ่งไอ้ skin เนี้ยเวลา ulti มันจะมีเสียงเพลงอะไรของมันก็ไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหกาจารัสบูได้ปะวะ เฮ้ยใครได้อ่ะโหเทลได้ เชี่ย มันได้ไงวะ ผมน่าจะฆ่าเทลก่อนว่ะตะกี้เนี้ยไม่น่าหิว buff เลยอะ มาเทลมึงเจอกูแน่โหและนาคอสมันรู้งานไง มันไปเวทบูอะไอซิลอะมึงไม่เอาบูหน่อยวะถ้ามึงไม่ฟาร์มกูแย่งมึงฟาร์มแล้วนะ มึงคือป่านะเว้ยมึงไม่ใช่ offlane นะมึงไม่ใช่เลน off เพื่ออะไรวะ โหกะจะมาลาดนะครับผม นาคอสโผล่มาตาย มันอยู่ปะวะ ไม่มีวะ โทษทีว่ะเพื่อนตกใจแต่เมื่อกี้พอดีมือผมไวไง นาคอสหัวแตก เมื่อกี้ใครร้องวะเฮ้ยเฮ้ยใครร้องวะ เนี่ยมันวิ่งไปนู่นแล้วอะครับ มันร้องอะไรแถวนี้วะปุ้มเข้าหัวหนึ่งนัด ผมเริ่มแรงแล้วตอนนี้ผมเริ่มแรงแล้ว <laughs> ออบเจกต์บ้าง มันก็ยังมีคนคิดแบบผมว่ะ ไอซิลคือมึงไม่เอาอะไรเลยอะ แช่เลนรัวๆอุ้ย ถอยถอยซิลโอ้โหใจสู้เกิน โอ่งแตก โอ้โหผมไม่น่าบ้าจี้ตามมันไปเลยว่ะ โดน shutdown เลยอ่ะไม่คุ้มเลยอ่ะครับโหนาคอสดูดิตังมัน 7,000 แล้วอ่ะมัน shutdown ผมได้ไงมันรวยอ่ะ โอ้โห อะไรคนนี้เล่นดีนะถือว่า step ใช้ได้แต่มัน ulti ไปละ มันโดนผมแน่ ทุบหนึ่งที อีกหนึ่งที ตีอีกหนึ่งทีหัวแตก ถ้า warp เราสวยป้าเพื่อน ไม่ได้ toxic นะไม่ได้ toxic นะครับ ครบอีกหนึ่งทีเดินมาหาพ่อเธอหรือ ได้ kill ฟรีแบบงงๆโอ้โหอาดูอินใส่อีก4 kill นะครับผม โตโลก็ยืนไม่อยู่ในช็อตนี้นะครับไอ้เพื่อนขอบูขอบู เอาโอ้โหแล้วมันเอาไปทำไมเนี่ย มานาผมยิ่งหมดไวด้วย ไม่เป็นไรครับ โอ้ตอนนี้คีย์ผมเริ่มแรงแล้วอะ รีบเล่นก่อนโดน nerf นะครับผม nerf อะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องรอ patch มันออกมาก่อนเราถึงจะได้รู้นะครับ ตอนนี้เราก็ดันเลนไปก่อนนะครับผีโคตรแรงอุ้ย นาคอสอยากวัดเชิงอ่ะอยากวัดเชิงอ่ะเพื่อน อ๋อ แม่งซ้อนกันโคตรไว มันมาโคกันดีจังวะ โอเคถือว่าผมดึงมาให้เพื่อนเอา dark ละกันนะครับดึงมาได้ถึง3ตัว ทิวกูห้าวเกินเรียบร้อยเทลแม่งแบบยิงโคตรแรงเลยอ่ะ skill หนึ่งอ่ะยิงทีครึ่งหลอดอ่ะที่ผมโดนอ่ะ ถ้ามันมีดาบแดงนะ skill หนึ่งอ่ะ2นัดล่วงตัวบางๆนะครับ ต้องดักเปิดมันก่อน ผมเอาเลยอ่ะผมไม่สนใจอ่ะ <laughs> คือถ้าไอซิลมันเกิดมามันไม่เอาบูชัวร์มันน่าจะเดินลงไปข้างล่าง โอเคชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับ ทุบทีเดียวหัวแตก เรียบร้อยนาคอสฝันดีเถิดเพื่อน3ทุบแตก เทลมันเริ่มแรงแล้วว่ะ เนี่ยตอนเนี้ยตัวบางๆอ่ะไอพวก assassin เนี่ยโดนผม3ทียังไงก็ตายนะครับ carry เนี่ยผมให้เลยเต็มที่ ทุบ2ทีตายนะครับถ้าคีรัวๆ อุ้ยโอ้ แม่งอย่ามาดักฆ่าโดนแลนมันดักฆ่าก่อนนี่ step มันดีนะ step นักแข่งเลยอ่ะโอ้โหแล้วดูเลนล้วงคมๆแล้ว flick ออกแบบคมๆ step โคตรดีว่ะ โหแล้วบูทีมผมแม่งโดนตัดอีกแล้ว พวกผมต้องมาเอาบูแล้วอ่ะถ้าไอซิลมันไม่เอาอ่ะ กูขอแล้วกันนะเพื่อน มันไม่สนใจอะไรเลยว่ะ นาคอส ชุดเดียวอ่ะ ล่วง มันมีบูด้วยไง ผมดักพุ่มนี้แล้วกัน จ้าเอ๋เอา เดินมาหาพ่อเธอหรืออุ้ย เฮ้ยขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว เมื่อกี้ทำไมผมกดไม่ติดวะผมน่าจะ กดตีธรรมดามันก็น่าจะตายแล้วโอ้โหซวยแล้ว กูซวยแล้ว วิ่งดิครับรออะไรอ่ะโอ้โหมากันทั้งฝูงดูดิ มันมากันทั้งหมู่บ้าน ผมก็ไม่อยู่อะครับรออะไรอะโหแต่ซิลดันล่างนะผมจังหวะนี้ เขาเป็น main offlane แทนผมไปแล้วนะครับและเกมนี้ผมเล่นเป็นป่าแทนเขานะครับ ซิลไปนู่นแล้วยังไงซิลจบได้หรือเปล่าเจอนาคอสไปสวนทีนึงยังไงซิล ยังไงโห step มันดีว่ะซิล โหแล้วจังหวะนี้เขาหนีออกมาได้นะครับให้ไปรับมันทีดิ รับซิลหน่อยรับซิลหน่อย จ้าเอ๋ นาคอสจะแตก โห เขามัวซัวไม่ได้ครับ เล่นลิงต้องระวัง จังหวะเข้าเนี่ยต้องชัวร์นะครับว่าจะฆ่าได้โอ้ โห ยิงทีดุ้งเฮือก ผมต้องเข้าไปถึงตัวเทลว่ะแต่รอมีฟิกก่อนเอ้ยแต่เพื่อนผมฆ่าเทลไปได้ว่ะ เฮ้ยคนเดียวเหลือคนเดียวไอ้มวย ขอตัวท้ายหน่อยนะขาป้อมเลย ป้องหัวแตกเรียบร้อย เงือเก็บเอสไปในจังหวะสุดท้าย GG ครับผม แต่น่าเสียดายนะครับผมเกมนี้เราไม่ได้ MVP นะครับ อารินเขาอยากจะวัดเชิงไงวาร์ปสวนโดนซะ โหแต่อารินเขา MVP เลยอ่ะ เขาเล่นดีนะคนเนี้ยแต่โทษทีว่ะพอดี step ผมมันเชิงดีกว่าไง ก็เวลาเจออารินเนี่ยพยายามอย่าสู้เยอะ นะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันแพ้อยู่แล้ว DPS มันดีกว่านะครับไออารินเนี่ยเขามีดูดเลือดด้วยนะแต่ผมเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมยัด rune ดูดเลือดมาด้วยหรือเปล่านะอาจจะมีดูดเลือดมาบ้างนะครับ เป็นคลิแล้วก็มีดูดเลือดแล้วก็เป็นด้านคอนะครับ ประมาณนี้ อาเลนสายเกาะไฟสายคีแล้วก็ spear ไม่ใช่เหรอได้เหรอวะอันนี้ผมไม่เคยออกว่ะส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นสายคีนะครับถ้าเล่นอาเลนมีใครอยากดูผมเล่นอาเลนไหมครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดให้ ผมเจอบ่อยมากเลยอะช่วงนี้อาเลนอะใครเป็นต้นแบบวะ แต่มันโหดจริงไอตัวเนี้ยถ้าล้วงเข้าชุดเดียวอะยังไงก็ตายนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอไอ้กดแข็งนะครับ ถ้าเป็น main อาเลนนะเขาจะเล่นเป็นกดแข็งนะครับเน้นเข้าชุดเดียวแล้วมันตายเลยนะครับไม่ค่อยเจอสาย flicker นะครับ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยคนดูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน